มีสเวตเตอร์เกาหลีด้วยนะสเวตเตอร์เกาหลีอยู่ด้านหลัง วิฝั่งนี้มี เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยป้ายโผล่มาแล้ว นะคะ สี่สิบห้าโลสี่สิบห้าโล
เอช แอนด์เอ็มค่ะ
เอ อ
นี
นะคะ
่ สีฟ้าน่ารักเป็นขอบขอบ
ห้าสิบห้า แอล พี่นะคะตัวนี้ ห้าสิบห้า แอล ป้ายบลูนะตอนนี้ป้ายบลูป้ายแพนด้าคือราคาเท่ากันเลยลูกค้าไหมพรมบางแฟชั่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอาจริงถ้าใครชอบสไตล์แบบสีพื้นน่ะลูกค้าไปงานป้ายแพนด้าเลยแต่ถ้าพี่สาวชอบแบบลุ้นลายลายอย่างเงี้ย feel เนี้ยเอออุ๊ย crocodile เหรอ นี่ลุ้นลายลาย feel นี้ลายลายทางจะเยอะนะสังเกตแม่ลองดูจากชั้นผ้าได้เลยนะคะสีสันลวดลายลวดลายอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวเปิดป้ายบลูเลยนะ ห้าสิบห้า แอล วันนี้ออเดอร์เยอะเหมือนกันลูกค้าจัดส่งของให้วันพรุ่งนี้เลยนะคะรอบวันพรุ่งนี้เลยลูกค้าใครอยากได้เสื้อไหมพรมบางตัวนี้นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้มีเปิดอะไรบ้างเดี๋ยวมีเปิดสเวตเตอร์เกาหลีด้วยนะลูกค้าสเวตเตอร์เกาหลีแปดสิบโลเนาะคอกลมคอกลมมีอยู่เดี๋ยวหนูเอามาเปิดให้ดูสเปคงานให้ดูงานด้านในกันอีกหนึ่งรอบลูกค้าสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะที่ไหนอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วบ้าง
แค่เปิดกระสอบมาก็เจอแบบ อันนี้ Uniqlo ค่ะ
เออ Uniqlo นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม ไปแล้วแบรนด์มีออกให้ลุ้นได้นะลูกค้านะคะลุ้นได้ลุ้นได้แล้วแต่ออกมากน้อยเนาะ <laughs> แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงนะคะออกทั้งขอบทั้งไม่ขอบเลยเก้าศูนย์สองมีมีเบิกมาอยู่นะพี่นะเก้าศูนย์สองแต่ว่าของยังไม่มาหนูอยากเปิดล็อตใหม่เหมือนกันเพราะว่ามีลูกค้าแบบรีวิวมาเยอะว่าล็อตใหม่แบบงานจึ้งแล้วล็อตใหม่หนูได้มาเติมแค่นิดเดียวนะพี่นะคะแล้วก็รวมกับตัวเก่าด้วยตอนนี้ยังให้เป็นราคาโปรสองห้าอยู่นะ ยังให้เป็นราคาโปรสองห้าอยู่นะพี่ใครอยาก F ตัวเก้าศูนย์สองอะไปออเดอร์หลังบ้านได้เลยหรือว่าเดี๋ยวรอพลอยเปิดรีวิวเช็คงานให้ก็ได้นะคะได้แบรนด์เยอะได้อะไรเยอะกันเต็มเลยหลังบ้านชอบชอบมาออเดอร์เก้าศูนย์สองกันรัวๆเหมือนกันนะคะลูกค้า
ของ
ซาร่าเออซาร่าออก นี่ซาร่าสีพื้น นะรูดซ้ายรูดขวาแบบนี้เลยลูกเนี้ยสี่สิบห้ากิโลนะพี่ไม่ใช่งานสี่สิบโลนะจะได้อยู่ประมาณสองยี่ถึงสองห้าเลย ได้จำนวนเยอะได้จำนวนเยอะลูกค้าขายลงตลาดได้เลยแนวเสื้อแฟชั่นไหมพรมหนาบางเล่นได้หมดถ้าตัวหนาก็แนะนำ แอล เจ็ดสิบสอง ของ Panda เลยลูกค้าของ Panda ขายดีนะคะหรือจะเอาเป็นแบบว่างานบางตัวนี้ก็ได้ ห้าสิบห้า แอล นะคะลูกค้า นี่ นะคะเน้นลวดลายเยอะเลยอ่ะลูกรีวิวรหัส ซี เอฟ ครับ
ลูกรีวิวรหัส ซี เอฟ จอจานเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
จอจานเจ็ดสิบเจ็ดนะคะลูกค้าค่ะไหมพรมชายเกาหลีมีไหมอุ้ยเดี๋ยวพลอยนึกก่อนนะแม่ นะไหมพรมชาย สามศูนย์หนึ่ง เค มีไหมลูก ของ วาย ซี สามศูนย์หนึ่ง เค ค่ะ สามศูนย์หนึ่ง เค หมดแล้วอ๋ออุ้ยพี่สายพี่สาย พี่สายแล้วสุดเป็นพี่สายแล้วแม่ถ้าไหมพรมผู้ชายตอนนี้น่าจะมีของแพนด้านะคะของเกาหลีหมดพี่ ของเกาหลีหมดอันนี้ไหนคอไหนคอเสื้อวะ เออนี่หรอคอเสื้อเป็นแบบคอเต่าใช่ไหมเป็น feel แบบคอเต่านะคะ แอบดึงเดี๋ยวแอบดึงนี่ ลูกค้า ไหมพรมที่มีทุกบ้าน <laughs> แบบนี้ไหมไหมพรมที่เจอได้ทุกลูก น่ารักปุกปิก นี่นะสองเก้าเก้าศูนย์ลูกค้า ห้าสิบห้า แอล นะคะ ห้าสิบห้า แอล ป้ายบลูนะลูกค้านะ ห้าสิบห้า แอล ป้ายบลู โอ้ยขอบคุณค่ะวิสุนานขอบคุณรีวิวมากนะคะชอบงานตัวไหนเล่นสอบถามสต็อกกับหลังบ้านได้เลยพี่นะคะวันนี้วันนี้ออเดอร์แบบงานกันหนาวมารัวมากหนูเลยขอมาเปิดรีวิวเลยอะ <laughs> ใครลังเลเอาตัวไหนอยู่วันนี้มาดูรีวิวได้เลยนะคะเผื่อแบบได้งานถูกใจลูกรีวิวรอ
เขามีแต่ง
เอฟ ได้ด้วย
วันนี้เขามีแต่งน่ารักมาก
นะคะ เอองานสองชั้น
หวานหวาน
หวาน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 นะคะตัวนี้งานสี่สิบห้ากิโลนะคะลูกค้า ไหมพรมบางแฟชั่น นะคะไหมพรมบางแฟชั่นสี่สิบห้ากิโลค่ะรีวิวยังว่าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลูกค้านะสนใจรับพิมพ์รหัสลูกรีวิวอะไรนะ
จอจานเจ็ดเจ็ดค่ะ
จอจานเจ็ดสิบเจ็ดค่ะพี่จอเจ็ดเจ็ดนะคะ นะอันนี้ ห้าสิบห้า แอล เลยค่ะพี่เปิดอยู่นะคะพี่ ห้าสิบห้า แอล นะน้องเปิดอยู่นะแม่สนใจลูกใหม่ไปลุ้นเองได้พิมพ์จอจานหกสิบหกได้เลยนะลูกค้าใครสนใจเอาก้อนรีวิวพิมพ์รับอ๋อพิมพ์จอจานเอ้ยจอจานเจ็ดเจ็ดได้เลยจอเจ็ดเจ็ดได้เลยลูกค้า นะรีวิวส่งฟรีให้ใช่ใช่ใช่นี่ลูกค้าขาสายเดี่ยวไหมพรมก็มีนะ สายเดี่ยวไหมพรมก็มี หกสิบ เอส เอส เดทไหมพรมก็มีลูกค้าเดทไหมพรม สี่สิบห้าโลนะคะลูกค้าค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานจีนจะเป็นลูกสี่สิบห้าโลหมดเลยลูกค้า ร้อยโลมีโปรส่งฟรีไม่มีเลยค่ะพี่ เค ดับเบิลยู อี จะเป็นงานจองนะแม่โปรส่งฟรีจะได้แค่ลูกรีวิวนะลูกใหม่ออเดอร์กับหลังบ้านได้เลยลูกค้าอุ้ยสวยอันนี้งานปักนะคะ ตอบแชทช้าไปนิดนึงใช่ ช่วงเนี้ยแชทมาเยอะมากแม่ น้องแอดมินก็คือแบบว่าไหลกันไม่ทัน ส่วนใหญ่น้องแอดมินของหนูก็คือแบบว่าเป็นน้องเซลล์เลยแม่ จะได้คุยกับเซลล์โดยตรงเลยนะคะ สอบถามสเปคผ้าอะไรยังไงอย่างเงี้ย อยากรู้ตำหนิอ่ะแม่จะได้คุยกับน้องเซลล์โดยตรงเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเป็นแอดมินแบบเอ่อแอดมินธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแม่ค่ะเขาจะให้รายละเอียดได้ไม่ครบถ้วน หรือแบบถ้าด่วนๆจริงๆยังไงโทรมาได้เลยนะลูกค้า ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สอง หก สาม ห้า ห้า นะคะ จะเป็นทีมงานน้องแอดมินนะ รับสายอยู่ น้องวิ น้องตะวัน น้องมิวแจ้งขอสายได้เลย ยกเว้นแอดพลอย แอดพลอยจะไม่ค่อยอยู่ <laughs> แอดพลอยโทรมาอาจจะแบบขอสาย ขอสายแอดพลอยอาจจะแบบแอดพี่พลอยไม่อยู่ค่ะ <laughs> เดินวนอยู่ในโกดังนะ ไม่ได้อยู่ในออฟฟิศแม่นะคะอ่ะวันนี้ก็คือเปิดถึงห้าโมงครึ่งอ่ะลูกค้า ถ้าใครด่วนจริงๆ ก็คือมาเอาหน้าร้านได้เลย แคปรหัส แคปโพสแคปราคาอะไรอย่างเงี้ยมาสอบถามได้เลยนะลูกค้า หรือถ้าอยากแบบไม่มาเสียเที่ยวพี่สาวโทรมาก่อน โทรมาเช็คก่อนตัวไหนของเข้าแล้วตัวไหนมีของในสต็อกเอาได้เลยไหมโอ้นะคะ จะได้ไม่มากันเสียเที่ยว ลูกนี้มีใครรับไหมลูกค้า นะคะ ใครสนใจรับพิมพ์จอเจ็ดเจ็ดนะลูกรีวิว หรือว่า F เป็นก้อนใหม่จอหกหกได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ รหัส ซี เอฟ ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าคละรวมสีนะ ตัวนี้จะยังไม่แยกดำนะคะ พี่ๆ ยังไม่ได้แยกดำให้นะ เมื่อเช้ามีคนมาถามหาตัวแบบตัวดำล้วนด้วย แต่ว่าไม่ได้มาแล้วลูกค้า ตอนนี้จะเป็นงานรวมให้เลย รวมสีรวมสีลูกค้า นะคะ รวมสีเลยพี่ ลูก
ไปแล้วค่ะพี่พลอย
จริงเหรอรีวิวไปแล้วขอบคุณมากค่ะ ใครเอาก้อนใหม่จอจานหกสิบหกนะคะ จอหกหกนะพี่นะ
อุ้ยอันนี้น่ารัก
ว้ายเชอรี่แบบ
รัก
เชอรี่แบบตัวแม่ตัวแรงขอบด้วยนะคะ ลูกค้า สี่สิบห้ากิโลนะ วันนี้มาออเดอร์ได้เรื่อยๆเลยค่ะ ห้าสิบห้า แอล นะคะ โอนยอดสั่งซื้ออะไรกันให้เสร็จก่อนสามทุ่มนะลูกค้าได้รอบส่งวันพรุ่งนี้แน่นอน แต่ถ้าเกิดแบบโอนช่วงเช้าพรุ่งนี้แม่ต้องรอรอลุ้นอีกทีนึงนะ เพราะว่าหนูตัดรอบส่งสามทุ่มนะคะ แล้วก็ต้องไปรอลุ้นแล้วว่าจะทันรถไหมหรือว่ารถเขามีที่ว่างไปได้อีกไหมนะคะ แต่ถ้าเอาแน่นอนแน่นอนอ่ะพี่สาวโอนก่อนสามทุ่มเปิดบิลก่อนสามทุ่มได้เลยนะคะ ลูกค้า สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยค่ะ ใครเพิ่งเข้ามาวันนี้เปิดงานกันหนาวให้รัวๆเลยลูกค้า ตัวแรก เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง ไปแล้วนะคะ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง ไปแล้วนะลูกค้านะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีอ๋อรายการถัดไปจะเป็นสเวตเตอร์เกาหลีและแม่สเวตเตอร์เกาหลีนะคะ ลูกค้า แปดสิบโล ขอเปิดอีกทีหนึ่งเพราะว่าสเวตเตอร์เกาหลีตอนนี้ก็ไหลออกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หลายๆคนไม่รู้ว่าแม่มีเปิดจอง ใช่ไหมเชื่อหนูดิ เพราะว่าเจอแชทลูกค้าหลายคนมาก เปิดจอง เค ดับเบิลยู อี หรอ เปิดจอง วาย ซี หรอ พี่ไม่รู้อ๋อพี่ไม่เห็น ไม่เห็นเปิดจองเพราะว่าเปิดจองถี่มากลูกค้า เปิดจองแบบวันเว้นวันเลยแม่อุ้ยดูเนื้อไหมพรมนะ ลูกค้าใครอยากได้งานไหมพรมผ้าร่องก็มีของนะคะ
อันนี้ปัก
ไหมพรม เอ่อผ้าร่อง เอ หกสิบสาม มีนะมีนะลูกค้านะคะ ห้าสิบห้า แอล นะ ใครอยากได้ก้อนใหม่ไปเลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวหนูไปต่องานสเวตเตอร์เกาหลีนะ นะคะ
อุ้ย
งานเด็กอะตอนนี้ถ้าให้แนะนำนะแม่งานฟลีซนะ งานแจ็คเก็ตผ้าแจ็คเก็ตกันหนาว แจ็คเก็ตผ้าฟลีซสองตัวเลยแนะนำขายดีมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวพันเก้า ซี ดับเบิลยู ศูนย์สอง ก็ออกเรื่อยๆเลยค่ะ